สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ติดตามแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝาก ไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับผมใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ เมื่อวานคัดให้นะครับเป็น ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับให้ตามหมีไปครับ ต่อหนึ่งลูกครับโอ้จบเกมแพ้ ศูนย์สอง นะฮะ ต้องบอกว่าเละเทะครับเมื่อวานนะฮะ ก็ถือว่าผิด น่าผิดหวังมากๆนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดครับก็ผิดพลาดไปครับวันนี้มาแก้ตัวกันนะครับ ในบอลวันอาทิตย์ครับตัวเลือกก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมไล่เรียงดูครับหา ไปเรื่อยๆครับไปเจออยู่คู่นึงครับในฟุตบอล ลาลิก้าสองนะครับหรือว่าเซกุนดาลีกานะครับของสเปนครับ ไป ดูที่คู่คิโรนาครับพบกับ ซี ดี คาสเตลอนนะครับ คู่นี้ครับ กิโรนาเนี่ยนะฮะอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนนะครับยี่สิบห้านัดสามสิบสี่แต้ม ฟอร์มช่วงหลังจากทุกรายการเนี่ยแพ้ไปสามเสมอหนึ่งนะฮะ มี ชนะล่าสุดก็ตั้งแต่ยี่สิบสี่มกรานู่นแหละครับนะไม่ชนะใครมาเกือบ จะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ส่วนคาสเตลอนเนี่ยนะฮะบ๊วยนะครับบ๊วยของลีกนะครับแต่แต้มก็ไม่ได้ห่างกับไอ้พวกทีมหนีใต้อื่นๆมากสักเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ย ถ้ารวมทุกรายการเจ็ดนัดหลังสุดนี่แพ้ไปหกนะครับชนะได้หนึ่งเกม ฟอร์มรวมๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแย่นะครับแย่มากๆนะฮะ ในลีกยิ่งหนักเลยนะครับถ้าดูเฉพาะเกมเยือนเนี่ยห้านัดหลังสุดแพ้สามเสมอสองนะครับ ส่วนกิโรน่าเนี่ยนะครับ ในลีกนะครับช่วงหลังนี่จริงๆในบ้านนี่เสียประตูยากเหมือนกันนะเพิ่งจะแพ้เลกาเนสเลกาเนสเป็นทีมหัวตารางนะครับ จริงๆในบ้านก็ถือว่าทำผลงานได้โอเคนะครับเป็นทีมในบ้านยิงน้อยนะยิงน้อยเสียน้อย นะครับผมอ่ะ ส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้น่าจะ ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ เกมแรกในซีซั่นนี้เนี่ยเป็นเกมในบ้านของ คาสเตลอนนะครับกิโรนาบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนอกนั้นเนี่ยย้อนไปนู่นปี สองพันสิบ นะฮะ ก็นานนะครับยาวนานก็เป็นกิโรนาชนะเย่าเยือนนะครับสกอร์นี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ดูแล้วสกอร์ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้ ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นเนี่ยกิโรนาก็ ตัวดีกว่านะครับเพราะว่าตัวที่มีประสบการณ์ในลาลิก้า พวกตัวนี่ก็ยังอยู่กับทีมนะครับผม วันนี้เนี่ย โอกาสอ่าสกอร์ต่ำเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเปิดไว้แค่สองเองนะครับแต่ถ้าเชียร์แฮนดิแคปนะครับเขาให้คิโรนาเหนือกว่าที่ครึ่งลูกนะครับ ให้เชียร์ที่คิโรนานะครับ ผมมองว่าโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับดังนั้นเนี่ย เล่นในบ้านนะครับต้องกลับมาเก็บชัยให้ได้ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่คิโรนาครับ ใครชอบเหมือนกันก็สามารถจัดตามได้นะครับใครเห็นไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถนำไปสวนได้นะครับผมโอเคครับใครที่ยังไม่มีที่จิ้มที่เชียร์นะครับก็ไปสมัครได้ ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้สมัครอยู่นะก็สามารถไปสมัครแล้วก็เข้าไปเชียร์ฟุตบอลกันได้ในค่ำคืนวันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ไปสมัครกันดูได้นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ